สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ในสัปดาห์ที่ แปด วันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรากฏว่า นอตติงแฮม ฟอเรสต์ แพ้เชลซีซึ่งเหลือผู้เล่น สิบ คนไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม โดยเชลซีได้ประตูมาจากอาชิมปงนาทีที่ สี่สิบเก้า เนโต้นาทีที่ ห้าสิบสอง และเจมส์นาทีที่ แปดสิบสี่ ซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านชนะวูฟแฮมตัน สอง ประตูต่อ ศูนย์ ซันเดอร์แลนด์ได้ประตูมาจากมูกิเล่นาทีที่ สิบหก และการทำเข้าประตูตัวเองของไครชี่นาทีที่ เก้าสิบ บวก สอง เบอร์ลี่เปิดบ้านชนะลีดยูไนเต็ด สอง ประตูต่อ ศูนย์ โดยได้ สอง ประตูมาจากอูโกชุกูนาทีที่ สิบแปด และชาวหน้านาทีที่ หกสิบแปด คริสตัลพาเลซเสมอกับบอร์นมัธ สาม ประตูต่อ สาม พาเลซได้ สาม ประตูจากแฮตทริกของมาเตต้านะคะ โดยยิงในนาทีที่ หกสิบสี่ หกสิบเก้า และจุดโทษนาทีที่ เก้าสิบ บวก เจ็ด ส่วนบอร์นมัธได้ สาม ประตูจากครูปีนาทีที่ เจ็ด และ สามสิบแปด รวมทั้งคริสตี้นาทีที่ แปดสิบเก้า ไบรตันเอาชนะนิวคาสเซิล สอง ประตูต่อ หนึ่ง โดยไบรตันได้ สอง ประตูมาจากเวลเบกนาทีที่ สี่สิบเอ็ด และ แปดสิบสี่ ส่วนนิวคาสเซิลได้ หนึ่ง ประตูมาจากวอเตอร์มาเดอร์นาทีที่ เจ็ดสิบหก ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะเอเวอร์ตัน สอง ประตูต่อ ศูนย์ โดยได้ประตูมาจากฮาแลนด์นาทีที่ ห้าสิบแปด และ หกสิบสาม ฟูแล่มเปิดบ้านแพ้อาร์เซนอล ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง อาร์เซนอลได้ หนึ่ง ประตูมาจากทรอสซานาทีที่ ห้าสิบแปด ส่วนผลการแข่งขันในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรากฏว่า ท็อตแนมฮอตสเปอร์แพ้แอสตันวิลล่าไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง สเปอร์ได้ประตูมาจากเบนตันคูนาทีที่ ห้า แอสตันวิลล่าได้ สอง ประตูมาจากโรเจอร์สนาทีที่ สามสิบเจ็ด และบูเอนเดียนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด ส่วนลิเวอร์พูลเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อ สอง ลิเวอร์พูลได้ประตูมาจากกักโปนาทีที่ เจ็ดสิบแปด ส่วนแมนยูได้ สอง ประตูมาจากเอมเบอร์โมนาทีที่ สอง และแม็กควายนาทีที่ แปดสิบสี่ สถานการณ์ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก สัปดาห์ที่ แปด ยังแข่งไม่ครบนะคะ โดยยังเหลือการแข่งขันคืนนี้อีกหนึ่งคู่ค่ะ ณ ตอนนี้อาร์เซนอลนำเป็นจ่าฝูง แปด นัดมี สิบเก้า แต้ม แมนซิตี้ตามมาเป็นอันดับที่สองนะคะ แปด นัดมี สิบหก แต้มค่ะ ลิเวอร์พูลอันดับที่สามค่ะ แปด นัดมี สิบห้า แต้มเท่ากันกับอันดับที่สี่คือบอร์นมัธ แต่ผลต่างประตูได้เสีย ลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่านะคะ ส่วนอันดับที่ห้า เชลซีค่ะ มี สิบสี่ แต้มเท่ากันกับอันดับที่หกคือสเปอร์ และอันดับที่เจ็ดคือซันเดอร์แลนด์ ส่วนอันดับที่แปด คริสตัลพาเลซนะคะ แปด นัดมี สิบสาม แต้ม เท่ากันกับอันดับที่เก้า คือแมนยูซึ่งเก็บ สาม แต้มได้สำเร็จก็ขยับขึ้นมานะคะ ส่วนอันดับที่สิบ ไบรตันค่ะ แปด นัดมี สิบสอง แต้ม เท่ากันกับอันดับที่สิบเอ็ด คือแอสตันวิลล่า อันดับที่สิบสอง เอเวอร์ตันมี สิบเอ็ด แต้ม อันดับที่สิบสาม นิวคาสเซิลค่ะ มี เก้า แต้ม อันดับที่สิบสี่ ฟูแล่มมี แปด แต้ม เท่ากันกับอันดับที่สิบห้า คือลีดยูไนเต็ดนะคะ อันดับที่สิบหก เบรนท์ฟอร์ดค่ะ ลงแข่งไป เจ็ด นัด มี เจ็ด แต้ม อันดับที่สิบเจ็ด เบอร์ลี่ มี เจ็ด แต้มเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าลงแข่งมากกว่าอยู่ หนึ่ง นัด ส่วนอันดับที่สิบแปด นอตติงแฮม ฟอเรสต์ มี ห้า แต้มค่ะ เวสต์แฮม อันดับที่สิบเก้า ลงแข่งไป เจ็ด นัด มี สี่ แต้มนะคะ ส่วนวูฟแฮมตัน อันดับที่ยี่สิบ ค่ะ แปด นัด มี สอง แต้ม โปรแกรมการแข่งขันในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวสต์แฮมลงสนามพบกับเบรนท์ฟอร์ดเวลา สองนาฬิกาค่ะ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ